ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่อลังการ
ทำไมล่ะ
กำลังเต้นหนาอยู่ค่ะกำลังเต้นหนาอยู่ค่ะ
เป็นกูก็ดูสงสารตัวเอง
เกมในวันนี้พวกเราต้องชนะ ชุดชุดชุด
ทราบดูอะไรกันแน่คะ
ความสุขเป็นของท่านเป็นของท่านเป็นของท่านท่านท่านและผลงานเป็นของเราเป็นของเราเป็นของเรา
น้องแตก เกี่ยวไม่ขนมจริง ต้องเต้นตลอดเวลา
ในนามสมาคม ในนามสมาคมกลุ่มสตรีทางเลือกผู้มีการศึกษา ธรรมศาสตร์ ขอเสนอบทเพลง ขอเสนอบทเพลงมาร์ชมทร มาร์ชมทรมาร์ชมทรพราวมาร์ชมทร
เนียนมาก
<laughs>
เหมือนมากเหมือนตาอะไรเพียว โอ้ยดอกบัวบานดอกบัวบาน
ในนามสมาคม ในนามสมาคมกึ่งทางเลือกสตรีกึ่งทางเลือกเพื่อมีการศึกษา
สตรีทางเลือกผู้มีการศึกษา
รี หอยรีหอยรี หอย ในนามสมาคม
ในนามสมาคม
กึ่งสตรีทางเลือกผู้มีการ
มีส้มแค่สังเกต สตรีทางเลือกผู้มีการศึกษา
สาขาการบริหารธุรกิจเครื่องสำอาง ขอเสนอบทเพลงที่สอง
ขอเสนอบทเพลงที่สอง ด้วย โอ้ย
มาโชติเว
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 มาโชติเวต่อ
มาโชติเว
ฉีกค่ะ